ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึงครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันอังคารนะแล้วก็มีจี้ใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็เป็นจี้ที่เราเดาว่าหลายๆ คนจะต้องถูกใจโดยเฉพาะสายจัดงานโอลิมปิกนะครับ นั่นคือจี้ที่มีชื่อว่า อุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension กับอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาด ตระเวนวาร์ปก็คือ ชื่อคลิปใน YouTube ก็จะเริ่มเขียนไม่ได้แล้ว เพราะว่า ชื่อจี้เครื่องรางก็คือยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามาดู อุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปกันก่อนดีกว่านะครับ ความสามารถก็คือเมื่อสร้างสามหลังนะครับมีโอกาส 45%นะครับที่จะกระโดดกลับลงมายังตำแหน่งที่ยืนนะครับ แล้วก็เมื่อไม่เติบโตแสดง <coughs> ไม่ใช่แสดงบวกเพิ่มไปครั้งละ 15%เนาะแล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ รับ 60%ของค่าก่อสร้างนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 55%ที่จะ เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่า แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันเนาะ ก็คือจี้ชิ้นเนี้ยมันเป็นจี้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือ ลาดตระเวนวาร์ปใช่ไหม ต้องใส่ออฟคูณ 248 ไปด้วย มันจะกลายเป็น <laughs> จี้ที่มหาโหดคือ 1 กระโดดลงมาได้เงินคืนได้เงินคืนไม่พอ มีโอกาสกลับเมือง กลับเมืองเสร็จปุ๊บ มีโอกาสคูณ 248 คือแบบมันเป็นจี้ที่แบบโหดมากเลยนะ จี้เนี้ยบอกเลยว่า recommend แต่ถามว่าเราจะหาไหม คือ ออฟ248มันหายากไงประเด็นนะอ่ะต่อมาจี้ชิ้นที่2นะครับก็คืออุปกรณ์เขียนแบบ Advanced Super Dimension นะครับ โดยจี้ชิ้นนี้นะครับความสามารถก็คือเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์กนะมีโอกาส 70% นะครับที่จะเพิ่มค่าผ่านทาง 248 เท่า แล้วก็เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 45% ที่จะ ย้าย เอ้ยที่จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คทันทีแล้วก็ย้ายไปยังหัวมุมต่างๆ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% จะพูดยังไงดีอ่ะ คือ ถ้ามันเป็นความสามารถว่าเมื่อตกเมืองคูณ 248อ่ะมันน่าหามากเลยนะ แล้วก็มีการวาร์ปกลับเมือง แต่ทีนี้คือมันกลายเป็นเมื่อก่อสร้างมีโอกาส 45% ที่จะอัปเกรดและย้าย ก็คือ 45% นี้ต้องติดก่อน ย้ายหัวมุมถึงจะติด อันนี้ ยังไม่ค่อยน่าหาเท่าไหร่นะครับ โดยวิธีการตามหาที่2ชิ้นนี้นะครับ เราจะตามหากันได้แบบยากๆเลยนะครับ ด้วยการสะสมนะครับ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมเนาะ4ชิ้นนะครับ แลกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าจะแลกเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปก็ได้เนาะ หรือจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ double wing ก็ไม่แย่นะครับอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศก็มีเนาะ แล้วก็มี จำกัดอีเวนต์แสงเกียรติยศด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยากได้นะครับ โดย สัญญาอุปกรณ์เขียนแบบ เราจะต้องรวบรวมอุปกรณ์เขียนแบบ A บวกและ เครื่องยนต์ไอพ่น A นะครับอย่างละเท่าไหร่อย่างละ A บวกใช้ 8 A ใช้ 12 นะครับแลกเป็นจี้เครื่องราง เอ้ยไม่ใช่แลกเป็นอะไรนะแลกเป็น อุปกรณ์เขียนแบบ S แล้วก็เอาไปแลกเป็นจี้เครื่องรางที่เราอยากได้กันเลยนะครับเอาแนะนำนะถ้าใครจะหาอุปกรณ์เขียนแบบวาร์ปอะไปหาเป็นอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันคืออันเดียวกันแต่ว่ามันแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มา โอเคนะโอเคถ้าใครไม่ได้อยากได้จี้สีจี้นี้นะครับก็สามารถมาตามหาจี้อื่นได้ไม่ว่าจะเป็นปืนกักขังหลุมดำก็ใช้4ชิ้นบอทกำแพงเหล็กทาสีก็ใช้4ชิ้นเรือดับอวกาศก็ใช้4ชิ้นและหมัดเพชรก็ใช้4ชิ้นนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะว่าเพื่อนๆอยากได้ชิ้นไหนเนาะมีโบนัสพิเศษด้วยเนาะก็คือ อันเนี้ย แฮปมัดเลยคือถ้าเกิดว่าเราอะปิดไอ้นี้ได้ใช่ปะปิดจี้ใหม่ได้ใช่ปะ แล้วก็เขาก็ให้ออฟเป็นล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณกี่เปอร์เซ็นต์อะ ไม่รู้เดี๋ยวลองไปส่องดูก่อนที่ตำรามหาเวทหรือสมุดภาพนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ไหนมันต้องอยู่ล่างๆแน่นอนเพราะว่ามันเป็นอันใหม่เฮ้ยอันเนี้ยน่าทำอีเวนต์เนี้ยน่าทำอันเนี้ยคุ้มเว้ยทุกคน อันเนี้ยคุ้มบอกเลยคืออุปกรณ์เขียนแบบมันโคตรครบอะ มีโอกาส35 38 40เฮ้ยคือ คุ้มมากเพื่อนๆจี้ชิ้นนี้เรา recommend เนาะ ไอ้จี้ชิ้นไหนจี้อุปกรณ์เขียนแบบเรืออะไรเนี่ยลาดตระเวนเนี่ยอันเนี้ยเรา recommend เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโหดเนาะอ่ะส่วนวิธีการปิดจี้เนาะราคาที่ปิดจี้ก็คือเราเคยพูดไปหลายรอบแล้วเนาะก็คือถ้าเกิดใครนะครับดวงดีเนาะก็จะมีโอกาสปิดต่ำกว่า 8,000 นะครับถ้าใครดวงไม่ดีก็มากกว่านั้นนะครับอ่ะโอเค อ่ะลองไปเปิดของดองเฮ้ยอันนี้อยากได้จริงอันนี้อยากได้จริงบอกเลยว่าคือมันคุ้มมากอ่ะมันได้ทั้งออฟด้วยเราเอาไปเล่นกับตัวอะไรก็ได้อ่ะ มีทั้งคูณ2 4 8มีทั้งกลับเมืองมีทั้งสร้างสำหรับ ได้เงินคืนอีกแล้วยิ่งแบบใครใช้แบบพวกบัตรชงบัตรเชิญไอ้ตัวที่มีการแบบจ่ายบัตรชงบัตรเชิญมันจะโหดขึ้นมากๆเลยอ่ะก็คือของดองหาไม่เจอแล้วนะครับหาไม่เจอแล้ว แต่ไม่เป็นไรเนาะเราจะเปิดจากคะแนนลัคกี้ไปก่อนนะครับ9ชิ้นดูซิว่าจะได้อะไรมาไหม คือบอกเลยว่า ถ้าสมมติว่าเรารีออฟแล้วเราได้เปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะเราสามารถเติมเพื่อเอา อะไรนะเติม35 บาทเพื่อเอา skin อ่ะเราก็มาแลกเอาออฟอีกอันหนึ่งได้อะแล้วก็ลองมารีใหม่เพื่อได้ 40% หุย ว้าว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 สุดยอดนะครับสุดยอด อ่ะ A มี1อันใช่ไหมแสดงว่า A หา11อ่ะลองหาอันนี้ก่อนสิได้ไหมปากไม่ได้นะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเนาะก็เราตามหาแน่นอนอีเวนต์นี้นะครับอ่ะโอเคแล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมาดูเว็บกิจกรรมตรงนี้ด้วยเนาะว่ามันจะหมดเวลาเมื่อไหร่หมดวันที่20นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วถูกต้องใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับก็อย่าลืมมารับเพชรล็อกอินอะไรกันด้วยเนาะอย่าลืมนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเนาะก็ อันนี้ก็ครบแล้วนี่ยังไม่ได้รับเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยรับทีเดียวนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด